นี่คนไทยด้วยกัน บางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ไม่คิดพยายามที่จะ รวมพลังกัน มีความเป็นหนึ่งที่จะแก้ปัญหาด้วยกัน ก็ เรื่องที่เกิดขึ้น กับกัมพูชา ผมก็แปลกใจ ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าเอ๊ะคนนี้คนไทยแล้วทำไมไม่รักกันวะ ทั้งๆที่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่ไม่น่าเกิดไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเขาทำกัน
ทั้งประชาชนคนไทยก็ดีว่าอย่าไปฟังฮุนเซนไปตามอ่านทำไมจนฮุนเซนออกมาอัดคุณภูมิธรรมวันก่อนว่าเอาก็คุณก็รอคุยกับผมไม่ใช่หรอเนี่ยตรงเนี้ย คุณวิสิทธิ์มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคนไทยเนี่ยไหมครับว่าเราจะ balance เรื่องนี้ยังไงว่ารัฐบาลพยายามพูดตลอดอย่าไปฟังฮุนเซนอย่าไปฟังฮุนเซนอย่างเงี้ยฮะ
คือคืออย่างนี้ครับ คำถามว่าอย่าไปฟังฮุนเซนเนี่ยหมายถึงอะไร
อืม
ความจริงปัญหาไอ้ค่อยถ้อยคำที่เป็นปัญหา ในปมทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่คำพูดฮุนเซนคำพูดนายกไทย
ครับ
นะครับแยกให้ออกก่อน
อ่าฮะ
นะครับคนที่เขามีปัญหามากที่สุดเนี่ยคือคำพูดนายกไทย
อ่า
นะครับส่วนฮุนเซนเนี่ยเขาเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย
ครับ
จริงๆก็คือเขาฟังจากคลิปนะ
อืม
ส่วนที่ฮุนเซนพูดจะจริงไม่จริงเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน
ครับ
นะครับแต่ว่าถามว่าแต่ละเรื่องที่พูดออกมาเนี่ย ก็มีข้อเท็จจริง ที่รองรับหรือไม่อย่างไรนะครับก็อย่างเช่นพาดพิงมาถึงผมเนี่ย
อ่า
ผมก็ไปตรวจสอบ
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องจริงว่า เมื่อเดือนพฤศจิกาปีห้าสอง นะครับคุณ ทักษิณเนี่ย ได้รับแต่งตั้งโดยฮุนเซนให้ไปเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในแง่ของรัฐบาลไทยเนี่ย ก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆปีห้าสองนี่ก็มีเหตุการณ์ที่ชัดเจนที่คุณทักษิณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการชุมนุมก่อความไม่สงบในช่วงสงกรานต์
ครับ
นะครับ กระทรวงการต่างประเทศเขาก็เลยต้องเตรียมเอกสาร สรุปมาให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาว่า จะต้องมีการตอบโต้หรือมีปฏิกิริยาอย่างไร
ฮะ
กับการกระทำเช่นนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เป็นทางเลือกก็รวมถึงเรื่องของการมีเงินกู้ แบบผ่อนปรนเป็นโครงการความช่วยเหลือในเรื่องถนน